เกมนี้แอบยากแฮะ ก็ยากครับยากยากผมจะบอกว่าไม่ยากก็ไม่ได้ เพราะว่าผมก็เล่นมาค่อนข้างเยอะนะครับผมเล่นมาเกือบ 1,000 ชั่วโมงแล้วเนาะ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับผมให้มองว่า เราแค่ปั่นไฟนะครับ <laughs> อันนี้พูดตรงๆนะครับผมให้เรามองแค่ว่าเราปั่นไฟเนาะ เกมนี้มันจะมีสายที่คนชอบเล่นกันนะครับผมนอกจากที่ผมแบบวิ่งหนีฆาตกรแบบดึงเวลาให้เพื่อนนะครับ มันจะมีอีกสายหนึ่งนะครับผมเป็นสายเนียน สายเนียนคืออะไร เราก็แอบเลยนะครับทั้งเกมแบบว่าหาที่แอบหาที่หลบนะครับ รอจนฆาตกรออกไปเราค่อยกลับมาปั่นไฟใหม่นะครับ ซึ่งทางเลือกนี้อาจจะเป็นทางเลือกที่เหมาะกับคนที่เพิ่งเล่นมากกว่านะครับ พยายามแอบพยายามเนียนนะครับผม แลคคูนซิตี้ อย่างเช่นเกมนี้ปิงเราอยู่ 120 นะครับ อันนี้เราจะเล่นเสี่ยงไม่ได้นะครับ เพราะว่า ด่านนี้มีเครื่องปั่นไฟ ตรงกลางนะครับ 2 เครื่อง ไม่นับห้องนะครับ ตรงกลางแบบตรงกลางเลย 2 เครื่อง เราควรจะรีบปั่นให้เสร็จนะครับผม อย่างเช่นอันนี้เราเสร็จไวนะครับ เครื่องนี้เสร็จ ไวมากนะครับ ซึ่งไวมากเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ ปัญหาคือ มันแปลกมาก โอเค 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 เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วนะครับ เราเจอพี่เอกอีกแล้ว มาแล้วนะครับพี่ มาแล้ว ซาราอิกา ตามมานะ เห็นไหม เขาจะวิ่งช้ากว่าเราแน่นอนครับถ้าเกิดเขาไม่ได้เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดถือมีดอย่างนี้เนาะ เราเล่นตรงไหนได้ต่อเรามาเล่นตรงนี้ได้นะครับ เขาจะพุ่งขึ้นมาแน่นอน แล้วเราวิ่งฉีกมาตรงนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนปั่นไฟได้คิดว่าเขาน่าจะไล่เรายาวๆนะครับเห็นไหม แล้วเราก็วิ่งกลับไปฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับ ให้เราพยายามกวนเขาให้ได้นานที่สุดนะครับทุกคน เราโดดไม่ได้แล้วนะครับเราต้องวิ่งขึ้นหาไม้ที่ใกล้ที่สุดนะครับเขาวิ่งเร็วมาก นี่นะครับ เรามาต่อตรงนี้ได้นิดนึงนะครับ อันนี้พลาดเองนะครับ ล้มเลย นะครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับทุกคนน่าจะจบแล้วนะครับ ตรงนี้ โอ้ยได้อยู่นะครับ วนรอบใหญ่นะครับตรงนี้ รอบใหญ่มาก แล้ววนรอบสั้นได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ล้มเลยเห็นไหม เขายังตามเราอยู่นะครับตามแบบรักจริงนะครับคนนี้รักมาก ไม่ค่อยเจอใครรักเราขนาดนี้นะครับผม กระทืบหมดนะครับ เพราะเขามีอะไร เขามี ไม้แตกนะครับ เขาก็เลยชิวๆเลย ตามเรายาวยาวมากนะครับ ตามแบบรักจริงนะครับ คนนี้ หวังแต่งเลย อันนี้คิดว่าน่าจะไม่รอดแล้วนะครับ เพราะว่าไม้หมดแหละ ถ้าเข้าอันนี้ทันได้อยู่ ได้อยู่นะครับ อันนี้ ล้มเลยนะครับ เห็นไหม เราพยายามเล่นให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ไม้หนึ่งแผ่น พยายามใช้ให้ได้นานที่สุดนะครับผม ว่าไม้ค่อนข้างสำคัญนะครับ เราค่อนข้างที่จะต้องงกไม้นิดนึงนะครับ ก็อันนี้ล้มไม่ติดนะครับ อันนี้ ปิงเยอะ แต่ว่า ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เห็นไหมไม้หนึ่งแผ่น ผมใช้ค่อนข้างนานเลยนะครับ ค่อนข้างงก แล้วก็จริงๆจริงๆเครื่องที่5ต้องเสร็จแล้วนะครับ เพราะมันเป็นเครื่องนี้ เพื่อนเห็นนะ นับว่าจุก5เครื่องได้นะครับ อันนี้ เขาวิ่งมาแน่นอนนะครับ เขาอยู่นี่นะครับนะ นะครับผม เห็นไหม แต่ถ้าเล่นอย่างนี้นะครับ อันนี้แต้มน้อยนะครับ อันนี้ต้องทำใจเลยนะครับ มากๆ ถ้าแบบเรา จุ๊อย่างเดียวอะครับ เราจะแต้มน้อยมากนะครับ เพราะว่าเราไม่มีแต้มปั่นไฟ แต่เพื่อน ถ้าเพื่อนปั่นด้วยกัน เพื่อนก็จะแต้มเยอะกว่านะครับ แต่ถ้าเพื่อนปั่นแยก เพื่อนจะแต้มน้อยกว่าเรานะครับผม